สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะมื้อนี้เฮากะเขาเ้านี่มาเผ่าตอนคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่ยังอยู่นี่คือเก่ามากับบาหุ่นคือเก่าพี่นอ้องยังอยู่ตน้นเพราะว่าน้ํากําลังมาเนาะน้ํามันกําลังมากํลังมาบ่าทันบกซํนานะกําลังมาบ่าทันบกมือ้อคืนนีนเฮาสิได้นอนอยู่นี่พี่น้องเอ้ยนี่ ไฮเบิง้งเนาะนี่พี่น้องเลยย่งอยู่น,น,น,นี่คือเก้าคืนนี่เดี๋ยวป้ากะเก็บบุ่ท่านบิดพี่น้องนี่ปา้ปาป้าถือขึงยาเนาะนี่ป้าถือขึงยามีทั้งปา้ปาป้าคอป้าเข่าเลยกะอันน,นี้เนาะพี่น้องเนาะคืนนี่เขาสีได้นอนนี่พี่น้องอยู่ปา้า เพราะว่าขึ้นนี่เนี่ยคนยังสีตกอีกพี่น้องเลยตามเบิงเนี่ยคนมันยังสีตกป้ามันลงบทันเบิดพี่น้องมันทานา้าทาน้ามใ,ใหญ่ก้นนี้มันสีลงมากตะคคโดดปโดดคำป้าอยู่พี่น้องโดดร้ายอยู่ระโคพี่น้องเลยมันโดดโดดคำเมื่อันเมือม่อเซ่คนเลย ขุนตั้งนาต้อนน้ำกะโอ้ลายอยู่พี่น้องแต่ว่าต้อนเฮ่าเนี่ยยังสูงอยู่แง่งแง่งนาต้อนเฮายังสูงพี่น้องแง่งนาต้อนเฮายังสูงมันบวท่านลงพี่น้องมันทาน้าขึ้นพี่น้องเอ้เนาะขึ้นนี่เห้าสีดนอนนี่พี่น้องเนาะสีดนอนเผาพี่น้องเ้ยสีดนอนเผาต้อนขึ้นนี่พี่น้อง บาหุนเป็นกระลังสีเฮ็ดแงงใหม่เนาะสีเฮ็ดเป็นบ่อนแง,งใหม่เนาะพี่น้องเลยเฮ็ดเป็นซองบอนซามบอเนานะป่ามันบลงพี่น้องที่เบื้องนั้นมันลงมักลงแต่เบื้องบอนหน้ามันเป็นตืน้นบอนบอนอันนี้โต้งเฮ้านะโต้งเฮ้าเนี่ยบอนมันเลิกเลกมันบลงมากพี่น้องมันลงลงโบายพี่น้องเลยนี่ไปออกไปย่างพี่น้องเลย สุด้นอนเผาคู่นีิโอ้ยหนาวหนาวพี่น้องโอ้ยเก็บป่าคอนพี่น้องเลยนี่ได้แล้วพี่น้องได้ทั้งนี่ปลาปลาคอปลาดุกบ่ท่านเห็นเพราะต้มีแต่ปลาคอพี่น้องเอ้ยตายเบิดนี่ปลาดุกบ่ท่านเห็นมีแต่ปลาคอตายเบิดพี่น้องมีแตป่ป่าปลาขาวนี่แหละปลาดุกในี่ตายเบิดพี่น้องเอ้ย ย่างแต่ปลาข้าวพี่นอ้องเลิกกับปลาโคเอี้ยนเอี้ยนกะบบเห็นลงมาปลาไหลเนาะปลาไหลกะบบท่านลงมาพี่นอ้องเอ้ยก้องไฟห <c oughs> นาวหนาว,นาวพี่นอ้องเอ้ยดั่งไฟเลยก้องไฟซุ่มไฟเลยเนาะหนาวแห้งพี่นอ้องจังหน่อยเอาชิลงไปยามอีกพี่นอ้องเอ้ยน,นี่ยามยามวังยาพี่นอ้องจังหน่อยเอาชิลงไปยามอีก ถ้าตุกขึ้นอีกขึ้นนี่พี่น้องเอ้ยป้านี่ลงเบิดแหละพี่น้องกายไปเบิดแหละ้ามันตุกอีกขึ้นเนี่ยหนาวๆพี่น้องเอ้ยอ้าพี่น้องฝากไปติดตามคลิปใหม่ EP ใหม่เด้อพี่น้องเด้อเป็นคลิปสั้นๆชั่มนี้แหละ